อีกคำก็ใช้คำว่าสมรส คือทั้งคู่มีรสแห่งธรรมเสมอกัน มีศรัทธาเชื่อเหมือนกัน มีศีลเสมอกัน มีทิฏฐิความเห็น ตรงกันเลย เนี่ยอย่างทั้งสามีภรรยา ใจบุญใจกุศลให้ทานรักษาศีลเหมือนเหมือนกันเลย พูดจาก็ไพเราะอ่อนหวาน เกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่เคยขัดใจกันเลย แต่งงานไปแล้วอย่างนี้เหมือนกับเทพบุตรกับเทพธิดา แต่ถ้าสามีพูดเพราะแต่ภรรยาเฮ้ย หรือ วายปีนั่นปีนี้ นะพ่อบ้านไม่ดื่มถ้าแม่บ้านดื่ม อย่างนี้ คู่นี้เหมือนเทพบุตรกับยักษินี แต่ถ้าหากว่าพ่อบ้านดื่มแม่บ้านไม่ดื่มก็เหมือนกับ ยักษากับเทพธิดา แต่จะดื่มด้วยกันทั้งคู่โอ้โหเหมาะสมกันเลยยักษายักษีคู่นี้เดี๋ยวก็ตีกันหัวล้างห้างแตก นี่ ก็ ต้องมี รสแห่งธรรมเสมอกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะมาถอยหลังลงคลอง อย่าไป ตามกระแสโลกที่ เขาโฆษณาชวนเชื่อกระพือข่าว แบบไม่รับผิดชอบกัน ทำให้มนุษย์สูญเสีย สิ่งที่ดีงาม และทำให้ใจเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆเลย เราถ้ามากเข้ามากเข้าแล้วก็ เดี๋ยวไฟปลายการเกิดนะ